สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นะกับ เอ่อสงครามกับซอมบี้นะฮะเลียนแบบ Left four Dead สักนิดนึงนะฮะ ก็เราจะไปตะลุยกันนะฮะ ไปเถอะปะ ก่อนเช้าต้องรีบ
เร็วเร็วเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้โห
เอ้ยเปิดเปิดเปิด
เฮ้ย
ประตูเมืองประตูเมือง
เฮ้ย เราไม่ปิดทำไม เดี๋ยวไปขึ้นขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
โอ้เพียบ
ไม่เป็นไรบูก็ได้
เอา
จะเปลี่ยนกันเปลี่ยนปืนกัน
เอาไงดีเนี่ยบูเปล่า
บูเลย
เออ
ลงไปโอ้
เฮ้ย
ลงไปลงไป โอ้เล่นของแหละ
เร็ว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 
โอ้อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ไปไปโอ้
อ้อ
ไปไปครับไปครับโอ้โหตอนนี้ เอ้ยอย่าเข้ามา โอ้อย่างมาครับอย่างมาครับเอาเอ้ยอย่าโดนกันเอง ดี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 
อ้อยอ้อย
<laughs> อ๋อ
อ้อยสเกลสเกล
อ้ออ้อโดนลุมอ้อเออ โดนลุม
โอ้สเกลสเกล
อ้อ
โอ้สเกลโอ้
เฮ้ย
เฮ้ยหมูมาแล้ว โอ้ยโอ้โดนโดนโดนเฮ้ยยิงโดนกันเองอะรู้สึก
โอ้ย
เฮ้ยระเบิดระวังใช้ได้ดีโอ้มาเป็นฝูงเลย
อ้อ อ้อ
อ้ออ้ออ้อ
เฮ้ยโดนกันเองโดนกันเอง
โอ้ยเจ็บ
เดินกันเอง
โอ้ยไกลตายแล้วมียาไม่หิวผมด้วย
ไม่เด็กไม่เด็ก
เออเออไปไป
มีคนเดียว
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้กำลังยิงอย่างมัน
โอ้
อ้อ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้
หน่วย sniper กลายเป็นหน่วยนี่ไปละ
เราบูเราบู
หน่วยบูไปหมดละ
มัน sniper ไม่ไหวโอ้โอ้โอ้จะตายไม่เด็กไม่เด็กไม่เด็ก
หมดแล้วยายามีคนเดียว
เอา no จะตายแล้ว
อ่ะ
รีบไปแล้วรีบไปแล้วต้องรีบไปเสียเงิน เรารีบไปฝั่งเสียเงินโอ้
ปังหน้า
ยิง
โอ้ตรงนู้นนะยิ่งเยอะเลยอ่ะ
เป็น
จะพูดทำไมล่ะ spoil <laughs> เออ เดี๋ยวยิง snipe ก่อน
โอ้
แป๊บแป๊บแป๊บอืมแตกแตก
โดนผียิงหัวเฮ้ยผียิงหัว
ผียิงหัว <laughs> ผียิงหัว
ผี
ผียิงหัว
ยิงหัวเลย
อย่าผวนนะอย่าผวนกันนะฮะ
โอ้โห
โอ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
ว้า ผีด้าไอ้เหี้ยอะไรเมื่อกี้
ลาช็อตลาช็อต
เฮ้ย สเกลตันหาย
เอา
หายไปไหนหมดวะเนี่ย
เอา สเกลหาย เอ๊หมดแล้วเมื่อไหร่
โอ้โห
หายไปไหนหมดวะเนี่ย
เย่หมดแล้วนะฮะเราเย่
หายไปไหนหมดเนี่ย
ในที่สุดเราก็จบลงแล้วกับการ Left four Dead แบบ Minecraft นะฮะ
เฮ้ย
ก็จะเป็นยังไง ก็มันก็มีอยู่แค่นี้โอ้
โอ้โห
อุ้ย อุ้ยยิงขึ้นไปบนฟ้าแล้วนะ
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนื่องจากแป้ง
<laughs> ยิงขึ้นไปบนฟ้านะ
ยิง ยิงเอาอีกทีมันย้อยลงมา
บุ้ม
เอาเป็นว่าผมตายแล้วกันนะฮะ
อุ้ย
ส่วนโอ้ ส่วน
ปานปานอี
ตายตายคืออ้าวหวัดดี
อ่ะ
หวัดดีหวัดดี
เออ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
เอ อ the winner the winner
หวัดดี หวัดดีหวัดดีโอเค
เดี๋ยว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 
ก็ ก็จบเพียงเท่านี้นะ ที่เกิดก็เกิดพร้อมใกล้ๆกันเลย โอเคนะครับ ขอจบ อีกรอบนะฮะ ก็ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ
อุ้ยอุ้ย Enderman Enderman
ก็ จะมีโหมดอย่างนี้กันนะฮะ ก็มีกิจกรรมอย่างนี้ก็
อุ้ยแม่งบิงแม่งบิง
ติดตามรับชมได้ ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์คับขันนะฮะ โดยการเราจะไปบุกข้างนอกกันนะครับ มีภารกิจใหญ่หลวง โอ้ยช่วย
อย่าชัว
ใหญ่หลวง ใหญ่หลวง ใหญ่หลวงนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะออกไปกันนะ เรามีหน่วยต่างๆ อันนี้คือหน่วย sniper นะฮะ แล้วก็นี่ เอ่อ หน่วยอะไรวะเนี่ย แกหน่วยอะไรวะ
อุ้มกัน
เอาช่างมันเถอะ หน่วยโจจอมสองคนนะ แล้วก็มี medic หนึ่งคนนะฮะ เราจะไปลุย
ไม่ดิ
ไม่ดิ ทีมฟอร์เทส
ไปกันเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ ไป
เอาเปิดประตูเปิดประตู
ไปทางดู
เร็วเร็วเลย
ไปสิ เดี๋ยวปิดประตู โอ้ย <laughs> ตก ลุย อ้าว
เอออ้าว
มัน อ้าว ซอมบี้หาย เฟล
อ้าว เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 คัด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 
คัดก่อนคัดก่อน